สวัสดีครับ จากร้านของเล่น ThaielectricToy นะครับ ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอปืนอีกชนิดหนึ่ง มันคือตัวปืน C3 เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เมื่อเราแกะกล่องออกมาก็จะพบตัวปืนนอนอยู่ในถุงพลาสติกอย่างนี้นะครับ สำหรับลูกกระสุนเนี่ยผมจะแถมมาให้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ตัวปืนจะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักกันก่อนดีกว่า ตัวปืนจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบหก กรัม นะ แล้วก็ เรามาวัดความยาว ของตัวลำกล้องกันบ้าง สำหรับความยาวของตัวลำกล้อง จะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว นะ แล้วก็ถ้าเป็นหน่วยเซนติเมตรก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ มาดูรอบๆตัวปืนกันบ้าง ตัวปืนจะเป็นสีทูโทนนะ ท่อนบนจะเป็นสีดำ ท่อนล่างจะเป็นสีเงินนะครับ จะเป็นโลหะนะ วัสดุของมัน ตรงเนี้ยโลหะ body ทั้งหมดเป็นโลหะนะครับ สำหรับที่จะเป็นพลาสติกก็จะมีไม่กี่ชิ้นเท่านั้นแหละ ก็จะมีส่วนที่เป็นประกับตรงนี้นะ แล้วก็จะตัว ที่ปลดแม็กจะเป็นพลาสติก ไกปืน จะเป็นพลาสติกนะครับ สำหรับตัวนกตัวนี้จะไม่สามารถง้างนกได้ เป็นนกหลอกนะครับ ทีนี้ผมมาดูว่าตัวนี้มันมีลูกเล่นอะไรบ้าง ตัวนี้ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับ สำหรับลูกเล่นเดียวที่ผมเห็นสำหรับปืนตัวนี้ก็คือเวลากดแม็กเนี่ย มันจะดีดออก เห็นไหมครับ นี่ เวลากดมาจะค่อนข้างเท่นิดนึง นี่ขนาด คว่ำนะ ฮะ ถ้าหงายล่ะ เอ้ย ถ้า เมื่อกี้หงาย อ่ะ ถ้าลองคว่ำดูบ้าง นี่มันจะพุ่งลงมาเลย เห็นไหมครับ โอ้ อ่ะ มาดูแม็กกันบ้าง แม็กตัวนี้จะใส่ลูกกระสุนได้ทั้งสิ้น สิบเอ็ด นัดนะครับ ผมใส่ให้คุณดูไว้แล้ว มา มาลองยิงกันดูบ้างว่าอานุภาพมันเป็นอย่างไรนะครับ เช่นเคยผมจะยิงใส่กระดาษลังนะ เป็นกระดาษลูกฟูก นี่ นะครับ เป็นกระดาษลูกฟูกหนาๆเลย นะครับ อ่ะ สักนัดหนึ่ง โอ้โห โอ้แรง แรงแฮะ โอ้โห เห็น หน้าตาอย่างนี้ เอาเรื่องกันนะครับ นี่กระดาษลูกฟูกนะครับผม ไม่ใช่กระดาษ เอ สี่ บางๆเลยนะ ทะลุออกหลังไปเลย อีกสักนัดละกัน ไม่แน่ใจ อือหือ ทะลุเช่นกันนะครับ อืม เอาเรื่อง ไม่ธรรมดา ก็ ผมขอสรุปเลยกัน เห็นหน้าตามันน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย มันก็แรงเอาเรื่องกันนะสำหรับตัวปืนเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะสแกนว่าไอ้สกรีนว่า เอ็ม หนึ่งเก้าสามห้า ผมพยายาม search ใน Google แล้วว่าตัวเนี้ย ปืนในโลกความเป็นจริงมันคือปืนอะไร ผมหาไม่เจอแฮะ <laughs> มันคือปืนอะไร เลยไม่สามารถบอกได้นะครับว่า มันอ้างอิงจากปืนอะไร แต่ก็ ผมว่ามันก็สวยแหละ ด้วยความที่มันเป็นสีทูโทนด้วย มันก็ทำให้ดูดุดันมากขึ้น นะครับผม สำหรับใครสนใจสั่งซื้อสินค้าตัวเนี้ย ผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป ของคลิปนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณสะดวกเลย ในคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวปืนตัว C สาม เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผม วันนี้แค่นี้ละครับ สวัสดีครับ